นี่ไง
จุดนี้
ไหน ไม่ต้องกด
ไอ
ถึงคุณภารดีเบอร์โทรใหญ่โตโมโหลานบ้านเลขที่ จากแก้มยุ้ยเป็นคนส่งโอ้ยแม่ยุ้ยส่งขนมมาให้ดู ไหนแกะสิเอามาแกะสิ แม่ยุ้ยส่งขนมมาให้หนู ไหนดูสิเอากรรไกรก่อนไปเอากรรไกรก่อน ยายไปเอากรรไกรก่อน นี่
เอาเอง
เดี๋ยวตัดเองตัดเอง
ตัดเอง
ตัดเองตัดเอง
ตัดเอง
เอาตัดเอง โอ้ โอ้ ตัดได้ไหม ตัดได้นะ ให้ยายตัดให้ไหม ตัดให้นะ เดี๋ยว โอ้ยแม่ยุ้ยส่งขนมมาให้ โอ้ โอ้ Can
แต่
No can do. นี่ พี่ไปรษณีย์เอามาให้เมื่อกี้ นี่นะคะโอ้ยนี่ดูสิ มีคนช่วยด้วยมีคนช่วยด้วย แม่ยุ้ยส่งขนมมาให้นะ
แตะ ยาย
แตะแตะแตะตรงนี้นะ นะครับ แตะตรงกลางนะ This one can cut like this.
ตัวเอง
Oh no no don't. I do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  ยายดูเอง ไม่ต้องแย่ง มันจะได้ไหมนี่ โอ้โดนแย่งมีคนแย่งดูสิ เดี๋ยวนี่มันติดนี่ ติดนิ้วนี่ติดนิ้วเห็น เอา โอ้ยขนมเยอะแยะเลย
ไหนอะ
อันไหนอะ
ไหน
นี่ไง เดี๋ยว ตัดก่อน What is คนรอลุ้นกินขนมรอลุ้นกินขนม ช่วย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  โอ้
นี่
ยขนมเยอะแยะเลยอันนี้อะไรอ่ะ What is this? ช็อกโกแลต
แต่เอง
ช็อกโกแลตเหรอ This อะไรขนมปาร์ตี้เหรอ งู <laughs> โอ้ my god อันนี้ ตัดเหรอ What is this?
นี่ยูโร
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง โอ้จริงเลย
นี่
One more. Oh, this is wow. ดู อันไหนอีก อันนี้ อันนี้ด้วย
เดี๋ยวนี้
ไหน
เดี๋ยว
โอ้ โอ้ โอ้
เอ๊ะ
นี่อันไหนอีก อันนี้อีกโอ้ย หมดกล่องแล้ว
พักตัวกองแล้ว
หมดกล่องแล้ว ไหนเอามาดิ เอามารวมกันดิ
นะ แกะ
เอามารวม
ไหนปะ
ฮะ อะไรนะ อุ้ย แกะหน่อยเหรอ
แกะหนูหน่อย
แกะหนูหน่อย ไหนขอบคุณแม่ยุ้ยก่อน ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ thank you ก่อนแล้ว thank you thank you บอกสิ
ฮะเก็บไป
โอ้เหยียบเลย บอกแม่ยุ้ยก่อน บอกแม่ยุ้ยจุ๊บจุ๊บก่อนนะ จุ๊บจุ๊บแม่ยุ้ยก่อน
ไม่
เอาขนมที่เราไม่กินใส่ลังเก็บไว้ แล้วกินอันที่เราแกะ
ไม่
เราแกะอันนี้เรากินอันนี้ อันนี้เอาใส่ลังไว้คืน นะ ใส่ลังไว้คืน ไหนเอามาใช้ซิทั้งหมดนะเอามาใช้ เดี๋ยววันหลังค่อยกินคนละอันมาแล้ว แล้วเก็บมาแล้ว เก็บมาใส่ลังนะได้ได้ได้คนเก่ง ยาโอเค อันนี้เอามาใส่ลังคืนนะ ไม่ใช่เอาไปโยนแบบนั้น โอเค นะ โอเค โอ้ very good โอเค อันนั้นด้วยอันนั้นด้วย อันนั้นด้วย No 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 thank you แม่ยุ้ยก่อนแล้ว
อยาก กินเอง
อยากกินอันเนี้ย อยากกินอันเนี้ย เดี๋ยวยายแกะให้ โอเคไหมโอเคไหม
แค่หนูหน่อยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวแกะให้ โอเคโอเค เอาทีละอันนั้นนี่อะไร เจลลี่
ไม่เอา
one only only เอาอันเดียวพอพอพอ only two อันนี้เก็บไว้ในนี้ อ๋อนี่ only two โอเค
เก็บปูนะ
open open แกะได้ไหม
แกะยาย
Open สิ open
วันนี้
ยำอุ้ยน่ากินจังเลย นี่นะคะ โอ้ยอร่อย แบ่งยายไหม แบ่งไหมอ๋ออุ้ยแบ่งด้วย ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมไม่ใหญ่ เยอะแยะเลยนี่แม่ยุ้ยส่งมาให้ thank you แม่ยุ้ยก่อน thank you ค่ะ จุ๊บจุ๊บ